สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 super samkok นะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึก pvp มันๆกันนะครับ สนามประลองแบบมันๆเลยนะฮะยอดมหากษัตริย์นะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะฮะ คู่แรกนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างพลังลบ สี่สิบแปด ล้านนะครับ เจอกับ สี่สิบห้า ล้านนะฮะก็จะเป็น กองกำลัง ปะทะกับ ง่อก๊กนะครับ ก็เป็นฝ่ายกองกำลังที่ได้รับชัยชนะไปนะฮะ เปิดก่อนด้วยตั๋งโต๊ะทีมซ้ายนะครับเบาๆ แล้วก็เปิดด้วยลกซุนทีมขวามือนะฮะ damage อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับลกซุนนะ แต่ลิโป้นี่ของจริงนะฮะนี่ สิบเก้า ล้านนะครับ โดดทีเดียวทีมง่อก๊กเนี่ยหายหมดเลยนะฮะ เหลือจิวยี่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ จิวยี่ทีมขวาไม่ได้เล่นเลยนะฮะน่าสงสารมากนะครับ ทีมขวามือได้ออกแค่ลกซุน skill เดียวเองนะ น่าสงสารนะฮะ แต่ก็เรียกด้วยระดับพลังลบนะฮะ ทีมไหนเปิดก่อนเนี่ยคือได้เปรียบแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะฮะถ้าเก็บถ้าเป็นการสู้กันแบบพลังสูงๆนะฮะ ทีมไหนเปิดก่อนนี่คือมีสิทธิ์ชนะเลยนะครับ จิวยี่ทีมขวาติดพิษไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับโดนลิโป้ตีปกตินะฮะ อ่ะคู่แรกจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็น พลังลบสิบหกล้านนะครับเจอกับสิบหกล้านนะฮะ พลังลบต่างกันประมาณ สองแสนนะครับต่างกันประมาณ สองแสน นะ กวนอูทีมซ้ายเปิดก่อนนะฮะ กวนอูทีมขวามือติดปิดผนึกไปนะครับออก skill ไม่ได้นะ โอ้แต่จูล่งทีมขวาเนี่ยก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ม้าเฉียวกับม้าเหลียงเนี่ยเจ็บหนักเนี่ย เลือดแทบหายหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังยืนได้อยู่นะ ตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับสำหรับเกม OMG สอง นะฮะ เลเวลเจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือกว่าจะกว่าจะถึงเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยผมใช้เวลาเป็นเดือนนะ เล่นเป็นเดือนเลยนะครับ แล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบเลิกเล่นนะฮะมันก็ไม่เชิงว่าเลิกเล่นหรอกวันนี้เล่นวันพรุ่งนี้ไม่เล่นอะไรเงี้ยก็คือผัดวันนะฮะ ถ้าผมเล่นทุกวันเนี่ยน่าจะเลเวลเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าแล้วแหละนะครับถ้าเล่นทุกวันนะ ขนาดผมเลเวลเจ็ดสิบระบบยังเปิดไม่หมดเลยนะฮะเหลืออีกตั้งประมาณ เหลืออีกเยอะมากนะครับระบบ อีกประมาณสิบระบบได้นะครับ อีกเยอะนะฮะ เรียกได้ว่าเล่นกันยาวๆเลยนะครับสำหรับเกม โอ เอ็ม จี นะ ก็ เมื่อคืนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะผมกะว่าจะลงเกม บันทึกลับสามก๊กนะครับก็ด้วย เนื่องด้วยว่าโทรศัพท์ผมมันอ่อนนะฮะ พอกดอัดไปไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะฮะ คลิปปิดเองนะครับแอปอัดหน้าจอปิดเองเลยนะครับ ผมก็เลยหมดอารมณ์ก็เลยไม่อัดเลยนะฮะเมื่อคืนก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยก็เลยคิดว่าเออ งั้นไม่เล่นละ ก็มาทำเกม โอ เอ็ม จี เกมเดิมนี่แหละนะฮะ เกมที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับ เรียบร้อยฮะจูลงเก็บทางด้านม้าเหลียงทีมขวาไปได้แบบสวยงามนะฮะด้วยการอันติแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ม้าเหลียงมันไม่ใช่ตัวแท้งอะไรขนาดนั้นนะฮะมันเป็นตัวฮิวเลือดนะครับ อ่ะ เราไปดูคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นพลังสี่สิบสองล้านนะครับเจอกับสี่สิบแปดล้าน นะครับ ก็เป็นกองกำลังทั้งคู่นะฮะ แต่ทีมซ้ายมีห้าตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาชนะได้ยังไงทั้งที่จำนวนก็น้อยกว่านะครับแถมพลังลบก็น้อยกว่าด้วย อาจจะเป็นดวงก็ได้นะฮะ ลิโป้ทีมขวาไม่รอช้าโดดใส่ทีมซ้ายเก็บไปถึงสี่ตัวเลยทีเดียว โดยการโดดแค่ครั้งเดียวนะครับ ทำให้ลิโป้ทีมขวาโดดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า โดดรอบแรกฆ่าศัตรูได้นะครับก็ต้องได้โดดรอบสองนะฮะ แล้วก็ทีมซ้ายครับโดดคืนไปเก็บได้หนึ่งตัวนะฮะไม่ใช่หนึ่งเลยเก็บได้ถึงห้าเลยนะครับ แล้วลิโป้ก็เด้งเลือดรัวๆนะฮะแล้วก็ หวดเข้าที่หน้าลิโป้ทีมขวามือ ไม่ยอมกันจริงๆนะครับลิโป้สองตัวนี้ ผมรู้สึกว่าทีมซ้ายจะโอเคกว่านะ ทีมซ้ายของน่าจะแน่นกว่านิดนึงนะครับ แต่ทีมขวาพลังเยอะกว่านะ แต่ก็ยังพูดอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องดูไปเรื่อยๆซะก่อนเผื่อเกมมันพลิกนะฮะ โอเคลิโป้ทีมซ้ายฮะ โดดเข้าใส่เลยไม่รอช้านะครับแล้วก็เก็บไปด้วย damage หนึ่งล้านเจ็ดแสนหน่วยนะฮะ ทำให้ทีมซ้ายมือชนะไปแบบขาดรอยนะครับ ก็เป็นศึกที่สู้กันไวมากนะครับเพราะว่าเป็นลิโป้มันแรงนะฮะ อ่ะเราไปดูคู่ต่อไปนะครับก็ พลังลบเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านนะครับเจอกับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะฮะก็จะเป็นวุยก๊กปะทะกองกำลังนะครับ คู่นี้ผมเคยเปิดให้ท่านผู้ชมดูแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะเผื่อท่านผู้ชม ท่านอื่นยังไม่ได้ดูนะครับ ก็เตียวเลี้ยวทีมซ้ายมือนะเตียวเลี้ยวทองก็งัดหน้าเข้าไปครับ สิบเก้าล้านนะ เก็บได้หนึ่งตัวนะครับไม่รู้เป็นตัวอะไร ผมดูไม่ทันนะฮะ ลิโป้ทีมขวาโดดมา ก็ทำให้ทีมซ้ายเจ็บหนักพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวละครหลักที่ของอาจจะไม่แน่นเหมือนตัวอื่นนะฮะ อือหือ แต่ตัวอื่นของทีมวุยก๊กเนี่ยก็ ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอนิดนึงนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไปทำหน้าปกนะฮะ หน้าปกอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนะครับอาจจะมีแค่ฟิลเตอร์แล้วก็มีข้อความใส่นะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นอะไรขนาดนั้นนะฮะเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ลงทุนเลยนะครับ <laughs> ขออภัยจริงๆนะฮะ แต่คนที่ชอบก็มีนะฮะ คนที่ไม่ชอบ ผมยังไม่เจอนะฮะคนที่ไม่ชอบ ส่วนมากก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะชอบหมดเลยนะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันก็เป็นกำลังใจ ให้ผมนะฮะมีแรงในการทำคลิปต่อไปเนี่ย เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับ อ่ะรู้สึกว่า ทีมกองกำลังจะ เอ่อล่อยหลอแล้วนะทางด้านคุณพล เหลือเป็นลิโป้เซียนท่อดำหัวแล้วก็ตันเต๋งนะครับ ไหนมาดูซิว่าลิโป้ทีมขวาจะโดดมา เก็บได้หนึ่งตัวแน่นอนล่ะท่านผู้ชม ได้สองเลยนะฮะ แล้วก็โดดอีกรอบนะฮะเงื่อนไขบวกสิบ แต่ก็เก็บไข่ไม่ได้นะครับ โอเคเจ็ดนาทีกว่าแหละไม่รีบนะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวทีมซ้ายโดดเข้าใส่ไม่รอช้าเลยครับแปดล้านหน่วยนะฮะ เก็บลิโป้ไปง่ายๆเลยนะครับ แต่เตียวเลี้ยวทองเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากนะฮะ ทั้ง เอฟเฟกต์ skill ทั้ง skin นะฮะ detail อะไรต่างๆนะครับ แต่เล่นเป็นปีเลยแหละนะครับกว่าจะมีแบบนี้ได้นะครับเล่นเป็นปีแน่นอนนะ ทำตัวส้มขึ้นแดงเนี่ยว่ายากแล้วนะครับ แต่ทำแดงขึ้นทองเนี่ยยิ่งยากนะฮะ ครับสุมาอี้ทีมซ้ายไม่รอช้านะฮะ อัดเข้าใส่ไปเจ็ดล้านหน่วยนะครับขาดอีกหนึ่งหมื่นก็เจ็ดล้านแล้วนะครับ ก็เป็นชัยชนะของทางด้านทีมซ้ายมือนะฮะเสียขุนพลไปสองตัวนะครับเกือบจะเสียกุยแกไปด้วยนะฮะ แต่ก็ปิดเกมไปได้ซะก่อนนะครับก็เลยไม่เสียไปนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปก็เป็นพลังลบสิบหกล้านนะครับเจอกับสิบหกล้านเช่นกันนะครับพลังก็ต่างกันอยู่นิดเดียวนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับก็เป็นคู่แรกอืมไม่ใช่คู่แรก ประมาณคู่ที่สองคู่ที่สามที่ผมเปิดให้ดูนะฮะ กวนอูทีมซ้ายเปิดก่อนนะฮะทำให้จูด้งทีมขวาติดปิดผนึกนะครับ ออก skill ulti ไม่ได้นั่นแหละข้อดีของกวนอูนะฮะ ถ้าจูด้ง ulti ไม่ได้เนี่ยบอกเลยเสียหายหนักมากนะฮะ <coughs> นี่อาจจะเป็นจุดที่ทีมซ้ายชนะได้นะครับเพราะว่า ทำให้ตัว damage ของศัตรูเนี่ย เป็นอัมพาตนะครับ <laughs> ออก skill ไม่ได้เนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยืนแบบยืนชาร์จค่าโกรธอย่างเดียวเลยนะ อ่ามาเจ็กฮะ มาเจ็กนะครับหลังจากออก skill จะทำ จะเอ่อ จะเพิ่มค่าโกรธให้กับขุนพล ในทีมสามตัวนะครับรวมตัวเองด้วยนะ รู้สึกว่าจูด้งทีมขวามือจะยังติดผนึกอยู่นะฮะ ยังไม่ผ่าน turn แรกนะครับ ถ้าผ่าน turn แรกไปก็น่าจะสถานะอาจจะหายไปก็ได้นะฮะ <coughs> โอ้โห จูด้งทีมซ้ายก็สู้จนตัวตายนะฮะ แต่ทีมขวาเนี่ย skin สวยนะครับ ก็เป่ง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 ไปมานะฮะถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงมันจะมีเสียงเป่งเป่งเป่งอยู่นะครับ <laughs> เสียงน่ารักเหลือเกินนะ เอาว่าตัวละครหลักทีมซ้ายครับ ulti เข้าที่มาเจกฮะ แต่ยังคงถึกนะครับ แล้วมาเหลียงก็ฮิวเลือดให้ มันอัจฉริยะมาอีกแล้วครับมาเจก เพิ่มค่าโกรธให้คนในทีมอีกแล้วนะฮะ กวนอูอัดเข้าหน้าจูล่งครับ ยังคงถึกอยู่นะฮะเรียบร้อยฮะโดนกวนอูตีปกติ โอ้โหกวนอูทีมซ้ายเนี่ยคือตัวแบกของทีมเลยนะฮะ จูล่งก็แบกเหมือนกันนะครับแต่รู้สึกกวนอู damage จะจี้จ๊าดกว่านะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ damage skill ของกวนอูนี่เยอะกว่าจูล่งนะครับ จูล่งมันตีสองเป้านะฮะกวนอูมันตีแค่เป้าเดียวนะครับเปอร์เซ็นต์ skill มันก็เลยพุ่งพรวดนะครับ เก็บได้อีกแล้วนะสำหรับกวนอู รู้สึกว่าทีมขวามือจะโดนเละเลยนะครับ ตอนนี้เหลือมาเจ็กตัวเดียวนะ เออไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะเพราะว่ากวนอูก็นั่นไงครับปิดงานไปสองล้านห้าฮะแรงมากนะครับกวนอูทีมซ้ายเนี่ย อ่ะดูกันที่คู่ต่อไปนะฮะท่านผู้ชม ก็จะเป็นพลังลบ สองร้อยสิบเก้าล้านนะครับเจอกับหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยจะเป็นจกปะทะจกนะฮะจกกกนะครับ ทีมซ้ายมือตัวทองสี่ตัวนะครับทีมขวามือก็ตัวทองสี่ตัวนะ ไปดูซิเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห กว่าจะทำตัวทองได้สี่ห้าตัวเนี่ยคือ งานหนักเลยนะครับ โอ้โหเอฟเฟกต์จูลงสวยมากนะครับเอาทะลวงหน้าเข้าไปฮะสามสิบล้านนะครับ เก็บได้สองตัวเลย แต่ทีมขวามือรู้สึกจะเจอศึกหนักเลยนะครับตานี้ จูลงทีมขวา ulti มาครับ ก่อนลดเลือดทีมซ้ายได้เยอะอยู่แต่ก็ไม่เยอะมากนะฮะ เอาครับกวนอูทีมซ้าย ปัดเข้าที่หน้าไปครับล้านเดียว ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ damage ล้านกว่าเนี่ย ของอาจจะยังไม่เยอะนะฮะ กี่นาทีแล้วเอ่ยสิบเอ็ดนาทีนะฮะโอเคคู่นี้จบ เดี๋ยวไปดูอีกคู่หนึ่งนะฮะ อ่ะคงเบ้งฮะ จัดไปหน่อยฮะ damage เก้าล้าน แต่ไม่มีใครติดหินนะครับ คงเบ้งเนี่ยเป็นตัวเพิ่มสถานะหินเลยนะ ผมอึ้งอย่างหนึ่งคือทีมซ้ายมือเนี่ยมีตัว ตัวทองสี่ตัวเลยนะครับ คือน่าจะเติมหนักพอสมควรนะฮะทีมซ้ายมือเนี่ย ดูจากพลังนะสองร้อยกว่าล้านนะครับ โอ้กระตุกเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าแอปอัดหน้าจอเด้งเนี่ยคือ จะด่าเลยนะ <laughs> อ่ะแถวหน้าทีมซ้ายมือติดหินหมดเลย อื้อหือ ดุเดือดจริงนะดุเดือดจริงๆ มีอาการกระตุกนะครับไม่รู้เป็นอะไรโอเคหายแล้วนะครับมันเป็นช่วงๆนะฮะ เอฟเฟกต์ skill เยอะเกินนะเยอะจนกระตุกเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงก็มาฮิวเลือดให้นะฮะ โอเคฮะเก็บทีมซ้ายได้หนึ่งตัวนะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ ผมดูไม่ทันนะครับ สู้กันดุเดือดจริงเด้งไปเด้งมานะฮะ จูลง ulti ทีนึงครับเก็บได้แน่นอนนะฮะ สวยงามนะเก็บจูลงศัตรูได้ ตอนนี้ก็เหลือแค่คงเบ้งของทีมศัตรูตัวเดียวนะครับ ก็คงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะฮะ จูลงตีปกติเนี่ยเลือดก็หายไปข้อหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะคงเบ้งทีมซ้าย ulti โชว์หน่อยฮะโอ้ไม่ใช่คงเบ้งทีมขวาเออ พูดผิดนะพูดผิดคงเบ้งทีมขวามือนะครับ โอ้คงเบ้งนี่มันยืนนานจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆนะฮะผมจะพา ท่านผู้ชมไปส่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งกันนะฮะ ถ้าผมว่างนะผมจะทำนะฮะ เพราะว่าคอนเทนต์นี้คนชอบนะฮะ ไปทัวร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยนะครับอ่ะก็เป็น ชัยชนะของทีมซ้ายมือนะครับเป็นทีมที่มีพลัง สองร้อยสิบเก้าล้านนะครับเซิร์ฟหกสิบสี่นะ นี่ขนาดเซิร์ฟหกสิบสี่ยังขนาดนี้นะครับเซิร์ฟหนึ่งจะขนาดไหนนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะ คู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นพลังลบ สี่สิบห้าล้านนะครับเจอกับสี่สิบสองล้านนะครับ คู่นี้คุ้นๆไง งอกกปะทะกองกำลังนะครับก็เป็น น่าจะประมาณคู่ที่สองคู่ที่สามที่ผมเปิดให้ดูนะฮะ ที่ว่าเหลือจุยจิวยี่ตัวเดียวนะฮะแล้วก็แพ้ไปอ่าน่าจะใช่นะฮะน่าจะเป็นทีมนี้แหละ แต่ว่าผัดฝั่งกันชนะนะครับ นั่นไง ยิปโป้มันแรงจริงๆนะครับโดดทีเดียวหายเกือบทั้งทีมเลย แต่ตานี้จิวยี่พลิกเกมได้นะฮะ จิวยี่ไม่รอช้าสาด skill เข้าไปครับเก้าล้านพร้อมกับฮิวเลือดให้เต็มหลอดนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ดูกันต่อยาวๆนะฮะ ว่าจิวยี่จะทำยังไงนะครับ แต่โดนลิโป้กับเซียนเท่านำหัวเนี่ยคือหนักอยู่นะครับ อ่ะกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับจิวยี่กับลิโป้ ยังไงจิวยี่ก็น่าจะได้เปรียบเรื่อง damage นะฮะ หรือเปล่าเอ่ย โอ้โห จิวยี่ฮะเอาอะไรทำบุญครับเนี่ย มันสู้กันช็อตต่อช็อตนั่นไงนะฮะ ค่าโกรธของจิวยี่เต็มพอดีนะครับทำให้เก็บลิโป้ได้ในช็อตสุดท้ายนะครับ อ่ะโอเคนะฮะท่านผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะสิบห้านาทีสี่สิบแล้วนะครับ อ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับเพราะว่าคลิปนี้ ยังไงก็อัพเสร็จตอนดึกๆแน่นอนนะครับเพราะว่า เน็ตมันช้านะครับ <laughs> ขออภัยนะขออภัยเดี๋ยว อีกประมาณ สองสาม เดือนผมก็อัพเน็ตละนะครับก็โอเคนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อ่านอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับฝันดีทุกท่าน